สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 30 เมษายน ปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้รักษาระดับจากวันนี้ เงินบาทอ่อนค่าจากเมื่อวานโดยเคลื่อนไหวที่บริเวณ 33.432 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ทองคำสปอตเคลื่อนไหว sideway ในกรอบโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 3,307.96 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 99.187 จุด ด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 0.86 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 947.13 ตัน โดยทองคำนะคะได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงแรงขายทำกำไรเป็นระยะหลังมีรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะผ่อนปรนมาตรการภาษีศุลกากรเพื่อลดผลกระทบจากการเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์กระตุ้นความหวังว่าสถานการณ์ความตึงเครียดด้านการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศคู่ค้าต่างๆเริ่มผ่อนคลายลงล่าสุดนะคะรัฐมนตรีคลังสหรัฐเปิดเผยว่าสหรัฐมีความคืบหน้าในการเจรจาการค้ากับประเทศคู่ค้ากับประเทศต่างๆรวมถึงญี่ปุ่นและอินเดียพร้อมกล่าวว่าการที่จีนนะคะยกเว้นการเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าบางรายการของสหรัฐสะท้อนให้เห็นว่าจีนเต็มใจที่จะทำให้ความตึงเครียดด้านการค้าคลี่คลายลงรวมถึงมีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐจะผ่อนปรนเก็บภาษีบางส่วนสำหรับชิ้นส่วนรถยนต์ต่างประเทศที่ใช้ผลิตรถยนต์ภายในสหรัฐสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ประจำเดือนเมษายน GDP ไตรมาส 1/2025 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งแรกดัชนีราคาด้านการบริโภคส่วนบุคคล PCE Price Index ประจำเดือนมีนาคมยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนมีนาคมแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,303 ดอลลาร์ 3,292 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,284 ดอลลาร์และ 3,273 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 3,322 ดอลลาร์ 3,328 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,334 ดอลลาร์และ 3,341 ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 30 เมษายน ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ6ครั้ง ราคาครั้งที่ 6 ปรับบวกขึ้นมา 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 50 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ